เธอรู้ไหมว่า ผู้ที่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยจิตอัน เข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวแน่วแน่มันเกิดจากความความรัก ความสงสาร ความปรารถนาที่จะให้ สิ่งที่ท่านได้รักและสงสารเนี่ยพ้นจากความทุกข์จริงๆไม่มีสิ่งใดที่หวังผลตอบแทนอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนจากคนเหล่าเหล่านั้นเลย เป็นมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากเป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่เหลือเกินเหมือนบิดามารดาที่ปรารถนาให้บุตรของตนนั้นน่ะ ไม่มีทุกข์เลย ไม่อยากให้ลูกของตนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเลยไม่อยากให้ลูกของตนไปลำบากอะไรเลยไม่อยากให้ลูกของตนไปเจอเรื่องราวไม่ดีเลยอยากให้ลูกของตนมีความสุขอย่างเดียวยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเดียวตัวเองจะเป็นยังไงก็ช่าง เหมือนอย่างนั้นเลย นี่คืออารมณ์แรกๆเลยนะ ในโลกของเราอย่างนี้ ที่จะมีมนุษย์มาเกิดแล้วมี มีจิตที่คิดแบบนี้เธอว่ามันมีสักกี่คน น้อยนักนะ อย่างมีที่เราเห็นก็คือรักจริงรักบิดามารดารักมากอยากให้บิดามารดาไม่ต้องเป็นแบบนั้นไม่ต้องเป็นแบบนี้อยากจะช่วยทุกอย่างโดยที่พ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรอยากพ่อแม่มีความสุขมากไอ้นี้เราเห็น แต่ไม่ความตั้งใจที่จะทำยังไงจะทำยังไง คิดจะหาวิธีทำยังไงให้ สิ่งนี้จะไม่เกิดกับพ่อแม่เราอีกไม่เป็นอย่างนี้อีกต่อไปเนี่ย กำลังใจที่คิดอย่างนี้มันยังไม่ค่อยเห็นว่าจะมีใครคิดได้ ความเป็นมาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้ มีเรื่องนี้เป็นหลักเลย ความเป็นมาของพระองค์ ทุกพระองค์เลยนะ จะไม่ได้มีความเป็นมาของความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะความที่เห็นความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้า เห็นสิ่งที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าเห็นความ เรียกว่า อภินิหารของพระพุทธเจ้าแล้วก็ศรัทธาในสิ่งนี้แล้วก็ ปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้า แต่ในความเป็นพระพุทธเจ้า ทรงมีพระฤทัยแน่วแน่มาตั้งแต่เริ่มต้นที่ยังไม่เคยคิดว่าคิดที่จะเป็นพระพุทธเจ้ามาก่อนเลย แล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้น คิดอยู่อย่างนั้นตั้งใจอยู่เช่นนั้นเรื่อยมา ปักใจอยู่เพียงเรื่องเดียวว่าจะทำยังไงจะมีวิธีไหนจะสามารถทำให้คนที่รักเรามากที่สุดคือบิดามารดาพ้นจากความทุกข์ได้ ยังไม่มองคนอื่นแล้วนะ เพราะคนอื่นยังยังเป็นเรื่องที่ ห่างไกลเกินกว่า ตัวของท่านเองจะสามารถไปรับรู้ได้แต่ว่า คนที่รับรู้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนแทบจะทุกลมหายใจเข้าออกก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ สาวกอย่างเราเนี่ย เราไม่มีกำลังใจเด็ดขาดหรือว่าเด็ดเดี่ยวเท่ากับพระพุทธเจ้าเอาเพียงแค่สมัยที่ยังไม่ได้ปรารถนาพระโพธิสัตว์เสียด้วยซ้ำไป แค่เราสาวกกันนี่นะ ยัง ยังคิดแบบนี้ไปเป็น เราคิดได้อย่างเดียวว่าเวลาพ่อแม่เรามีทุกข์เราก็ไม่อยากพ่อแม่เราทุกข์เวลาพ่อแม่เดือดร้อนเราก็ไม่อยากพ่อแม่ของเราเดือดร้อนนะเออพ่อแม่ลำบากเราก็อยากช่วยให้พ่อแม่ไม่ต้องพ้นจากความลำบากไอ้นี้เรามี เราเราตั้งใจของเราอย่างนี้มี แต่วิธีทำของเราก็คือการเพียงแค่ ทำมาหากิน ช่วยเหลือการงาน ทำยังไงให้มีทรัพย์มากๆเพราะถ้าเรามีเงินมากเราคงช่วยพ่อแม่ของเราดีขึ้นถึงแม้พ่อแม่เราจะป่วยไข้ไม่สบายเรามีเงินมากเราก็หาหมอเก่งๆมาช่วยพ่อแม่ของเราให้หายโรคได้ไม่ลำบากเกินไปนี่เราทำได้ถ้าเรามีทรัพย์ เราก็คงมองเรื่องเดียวว่าทรัพย์คือสำคัญ ที่จะทำให้ความสุขไปตกต้องกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราได้ แต่เรื่องอื่นเราไม่มองเลย ว่าภพหน้าชาติหน้าแม่เราจะเป็นยังไงพ่อเราจะเป็นยังไงและเมื่อเราไปเกิดอีกชาติหน้าเราก็เจอพ่อแม่ของเราแบบนี้อีกแล้วเราจะช่วยพ่อแม่ของเราได้อย่างไร เราคิดมากอย่างนี้ไปไม่ไม่ได้แล้ว เราคิดได้เท่านี้ในแค่เฉพาะหน้าเนี่ยว่าสิ่งที่สำคัญคือความเป็นอยู่คือว่าเราต้องดีขึ้น เราจะมีการงานดีขึ้นมีเงินมากขึ้นมีทรัพย์มากขึ้น เราถึงจะ ทำความสุขให้คนทั้งสองได้ ถูกไหมล่ะ เธอว่าสาวกคิดแค่นี้พอไหม สำหรับเราเราว่าพอ สาวกนะ กำลังใจอย่างนี้ แค่กำลังใจอย่างนี้ ก็จัดว่าเป็นคนดีแล้วไง เราว่าพอสำหรับการบำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นสาวกนะ พอ ไม่ต้องใช้กำลังใจสูงกว่านี้ ขอให้เรามีเจตนาว่า ทำยังไงให้พ่อแม่ของเรามีความสุข และเราเพียรพยายามทำของเรา มันทำได้เท่าที่เรามองเห็นได้ว่าสิ่งนี้มันใช่ ถ้าได้มาแล้วเราคงช่วยพ่อแม่เราได้ อันนี้มันใช่แล้วถ้ามันถ้าเราสามารถมีได้พ่อแม่ของเราก็จะดีขึ้น เรารู้แค่นี้ สาวกแค่นี้พอใจแล้วถ้าคนจะเป็นสาวกนะ แต่ถ้าคนที่ปรารถนาเป็นสาวกยังไม่เหลียวแลบิดามารดา ยังไม่ใส่ใจที่จะตั้งใจ ที่จะรักษาบิดามารดาของตัวเองให้มีความสุข มันก็ยากที่จะเป็นสาวกใครได้ ที่กล่าวว่ายากที่จะเป็นสาวกของใครได้ก็หมายความว่าเธอจะเอากำลังใจที่ไหนจะไปเชื่อใครเขา แต่ที่เธอรักพ่อรักแม่ของเธอและอยากให้พ่อแม่ของเธอมีความสุขแสดงว่าเธอเชื่อพ่อเชื่อแม่ของเธอ พ่อแม่บอกอะไรเธอก็น้อมรับพ่อแม่สอนอะไรเธอก็น้อมรับสิ่งที่พ่อแม่สอนมา พ่อแม่เตือนอะไรเธอก็น้อมรับคำตักเตือนของพ่อแม่ของเธอเธอจึงรักพ่อแม่ของเธอมากเพราะว่าพ่อแม่ของเธอให้ความรักกับเธอมากและเธอก็เห็นความรักของพ่อแม่เนี่ยมันจับใจเธอเหลือเกิน เวลาเธอจะทำอะไรจะดื้อจะดึงยังไงก็ตามเธอก็ไม่กล้าดื้อดึงกับพ่อแม่ของเธอ ถึงเวลาแล้วเธอเห็นพ่อแม่ของเธอลำบากเธอก็ไม่อยากให้ให้พ่อแม่ของเธอลำบากแม้แต่น้อยนิด ถูกไหมล่ะ อันนี้มันคือกำลังใจของเราที่ในระดับสาวกของพระพุทธเจ้าต้องมีเป็นพื้นฐาน เพียงเท่านี้เป็นสาวกได้ทีละว่าแต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแค่นี้ไม่ได้ ต้องอย่างที่เรื่องที่เราเล่าให้ฟัง ถึงจะมีโอกาสเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการได้ นั้นความคิดของเราความที่เรารู้สึกกับพ่อแม่เรามันไม่มีใครมาสอนเราได้หรอก มันจะเราเราต้องคิดเองได้ เราต้องสามารถมองสิ่งนี้เราเห็นได้ และเราก็ต้องคิดว่าเราจะทำอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราตอนนี้จะไม่ลำบากในเรื่องของการ ที่ยังไม่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายไม่ลำบากถ้าพ่อแม่บางคนเขาอาจจะมีความคล่องตัวในการมีทรัพย์สินเงินทองดีอยู่แล้วเราแทบจะไม่ต้องไปช่วยเหลืออะไรด้านนี้กับเขาเลยก็ได้ แต่ความลำบากของพ่อแม่ไม่ได้เป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่เรื่องเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย แต่ความลำบากของเขาก็คือเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้แสดงความ รักความเมตตากับเขาจริงๆจังๆเหินห่างบ้าง พูดว่าจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าสบายใจบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะ รวมความแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรทุกคนนะ เธอจะทำได้หรือไม่ได้มันก็ไม่ได้บอกไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ไม่ไม่รักคุณพ่อคุณแม่ แต่ไอ้ความรักที่เธอมีกับคุณพ่อคุณแม่มันอยู่ข้างในใจเธอ มันไม่ได้แสดงไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาจากภายนอก เพราะบางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเรา บางคนพ่อแม่ก็ตายเมื่อสมัยเราจะเป็นเด็ก อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าใจเราถ้าไม่มีสิ่งนี้เสร็จแล้วเราคงไม่สามารถ มีความดีพอเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งได้กระมัง ความสำคัญมันจึงอยู่ที่จิตใจของเราอย่างเดียวว่าเราคิดอะไร ความคิดของเรานะเออ พ่อแม่เราตายไปแล้วแล้วยังเรายังคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ย เราก็ยังรักท่าน เราก็อยากช่วยเหลือท่านเราก็อยากท่านมีความสุขมากถ้าท่านไปนิพพานได้เราก็จะดีใจมากเลย ถูกไหมล่ะเอาแล้วก็คิดของเราอย่างนั้นได้ ความดีเพียงเท่านี้ มันดีต่อใจของผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเป็นสาวก เธอจำให้ดีเลยนะ ไม่ว่าใคร การที่เราจะน้อมใจฟัง แล้วปฏิบัติตามได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะน้อมใจฟังใคร และจะยอมรับไปปฏิบัติโดยไม่มีความคิดระแวงระวังอะไรหรือว่าลังเลสงสัยอะไรในการที่จะลงมือปฏิบัติเลย ใจยากนะ ใจอย่างเราเราเนี่ยมันจะมีอย่างนี้กับใครสักคนเนี่ยมันยากมาก แต่จะเรามีง่ายกับคนที่รักเรามากก็คือพ่อกับแม่เราเนี่ย อันนี้เราสามารถพิสูจน์ใจเราได้ว่าเรามีกับคนทั้งสองเรามี บางทีเราอาจจะมีครูบาอาจารย์สักคนหนึ่งที่ท่านเอาใจใส่เรามากดูแลเรามากรักเรามากรักเราเหมือนลูกเลย แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนกับที่พ่อแม่ทำให้กับเราเลยสอนเราด้วยดูแลเราด้วย ปกป้องเราด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็จะฟังทุกอย่างเชื่อทุกอย่างกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ นั้นความดีของผู้ที่หยิบยื่นให้เราด้วยความเมตตามันมีประโยชน์มากไหมล่ะ มากมันฝึกใจคนอื่นได้นะเธอก็เหมือนกัน เธอจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามเธอต้องเป็นคนที่มีน้ำใจเหมือนกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรา กับคนอื่นได้ มันเป็นการช่วยคนเหล่านี้เขามีโอกาสที่จะได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งได้ หรือบรรลุมรรคผลได้ในอนาคตการ เพราะถ้าเราไม่แสดงสิ่งนี้ออกไปเขาก็ไม่มีทางหรอกที่จะรับรู้ถึงความดีหรือรับรู้ถึงความอบอุ่นในจิตใจที่เรามีกับกับจิตดวงใดดวงหนึ่งและถ้าจิตดวงนั้นเขารับจากสิ่งที่หยาบคายจากเราล่ะ ความโหดร้ายจากเราความทารุณกรรมจากเราเนี่ยเขาจะมีทางเนี่ยที่เขาจะยอมรับฟังใครง่ายๆ ถูกไหมล่ะ นั้นความว่าเมตตา เราไม่ใช่ว่าเราฝึกเมตตาของเราเพียงต้องการจะให้ให้คนนั้นให้คนนี้ให้คนนู้นเขาอย่างเดียว แต่ความเมตตาของเราก็คือการที่ทำให้ใจจิตใจของคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีจิตเมตตามีจิตกรุณา เหมือนคุณพ่อคุณแม่สอนเราจนเราต้องมีจิตเมตตาต่อ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรามีจิตสงสารคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราจนได้ ทั้งๆเราไม่มีทาง โดยลำพังนะ ถ้าเราไม่เจอพ่อแม่ที่รักเราอย่างนั้นหรือเพียรเพียรพยายามดูแล ตัวของเราอย่างนี้แล้วก็เราคงไม่มีใจอ่อนโยนลงไปหรือจะยอมรับฟัง คนทั้งสองด้วยความรู้สึกดีๆกับเขาคงยากถ้าเกิดมาเจอพ่อแม่เอาแต่เรี่ยวแรงเอาแต่คำพูดหยาบคายเอาแต่ทอดทุระไม่สนใจอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะเอะอะก็ด่าเอะอะก็ว่าเอะอะก็ทุบตีด่าว่าอย่างนี้เป็นต้น เราไม่มีทางแล้วหมดไปในหนึ่งชาติ หนึ่งชาติเลยนะ เธอไม่มีทางได้ดี เพราะเธอถูกสิ่งเหล่านี้ย่ำยีใจของเธอมาเสียแล้ว แล้วมันยากที่จะจะรู้สึก ที่จะให้ความเมตตากับคนอื่นเขาไปได้ มันไม่มีทางเลยเพราะเธอไม่เคยได้มา เธอไม่เคยรับความรู้สึกของความเมตตาหรือความกรุณามาเธอไม่มีวันที่จะอ่อนโยนกับคนคนนั้นแล้วเมื่อเธอแข็งกระด้างเธอไปอยู่กับใครเธอก็แข็งกระด้างหมด วันหนึ่งวันใดที่เธอโตมามีกำลังมากกว่าเธอก็แสดงเหมือนกับที่บิดามารดาแสดงกับเธอนั่นแหละ หมดไหมหนึ่งชาติ หมดแล้ว หมดสิทธิ์ดีได้เลยนะ เล่าสู่กันฟังอย่างนี้ ไม่ได้เพื่อต้องการให้เธอทราบเรื่อง อะไรนักหนาหรอกนะ แต่อยากให้คิดว่าที่ผ่านผ่านมาจะเป็นอย่างไรก็ช่างเธอ เราไม่ต้องไปย้อน ปัจจุบันเราสามารถทำได้ ทุกคน คุณพ่อคุณแม่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม ก็ทำได้ทุกคน ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อต้องอยู่กับเราคุณแม่ต้องอยู่กับเราเราถึงจะทำสิ่งนี้ได้ ไม่จำเป็นหรอกทำตัวเราให้เหมือนกับพ่อแม่คนอื่นสิ แสดงความเมตตาของเราแสดงความกรุณาของเรากับคนอื่นเหมือนดุจดังลูก มองเขานะดุจดังเป็นลูกของเราดุจดังเป็นคนที่เราต้องการให้เขาดี เราก็ทำอย่างนี้สิ ทำกับเพื่อนเราก็ได้ ทำกับสัตว์ก็ได้ ทำกับใครก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเลือกว่าต้องต้องทำกับใคร ทำกับทุกคนเลยก็ยังได้เลย ใจเรานะเราแสดงสิ่งนี้ออกไปว่าเราปรารถนาดีกับทุกคนเราเมตตาสงเคราะห์ทุกคนให้เขามีความสุขเรายินดีให้เขามีความสุขทุกอย่างเท่าที่เราสามารถทำให้ได้ ถ้าไม่เกินกำลังเราเกินไปนะเราก็ยินดีที่จะทำลงไป แต่มันก็อยู่ภายใต้ว่า เราสามารถทำได้น้อยหรือมากแค่ไหนก็เท่านั้น ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่จำเป็นคือในใจของเธอคิดอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นยันหลับไหม ใจของเรานะคิดแบบนี้ แต่เราไม่ได้มองคนอื่นดุจดังลูกของเรานะไม่เจอใครลูกกูลูกกู ไอ้มานี่ก็ลูกกูไอ้นั่นก็ลูกกูไอ้นี่ก็ลูกข้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ ใจเราอะ เอาที่ใจเราอย่างเดียว ยากไหม เออ มันยากถ้าเราไม่เคย ถูกไหมล่ะ ถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนเลยมันจะยากมากเลย ที่แน่ๆเธอก็จะเขินใจเธอ เคอะเขิน ทำยังไงให้มันไม่เขินล่ะ ใจกล้าหน้าด้านเสียงดัง <laughs> แต่คนที่เขาอยู่ในวัยที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่คนก็ได้เปรียบหน่อย เขาพอรู้ทางว่าทำยังไงว่าเรามีลูกเราก็รู้ทำยังไง แต่ว่าไปทำกับคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกมันทำยากนะ มันยากไม่เหมือนคนที่เป็นลูกเรานะ เรายังทำได้ แล้วก็เอาหมาก็ได้ ลองจากสัตว์นี่แหละเพราะว่ายังไงเราก็ไม่เขินกับมันหรอก เรียกมันได้เต็มปากเต็มคำลูกของพ่อลูกแม่เอ้ย ก็เรียกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ยุงก็ได้เรียกมันลูกมัน พอยุงบินมาเออลูกเออลูกพ่อมาลูกพ่อมาลูกแม่มาเร็วมามามา มากินเลือดพ่อมากินเลือดพ่อมา เอาฝึกนี่เขาก็ต้องฝึกอย่างนี้แหละเธอจะฝึกกับใครล่ะ ฝึกกับคนเธอก็เขินอายอยู่จะทำไงเราก็เอากับสัตว์นี่แหละ ใช่ไหมล่ะเอากับสัตว์เลี้ยงก็ได้สัตว์ไม่เลี้ยงก็ได้สัตว์ชนิดไหนเขาเอาสักอย่างก็ได้ เธอก็มีจิตใจฝึกความเมตตาของเธอออกไปบ้าง เราจะได้คุ้นเคยเคยอะไรมันเคยรู้จักให้ความรักเขาบ้างให้ความเมตตาเขาบ้างรู้จักช่วยเหลือเขาบ้างพูดดีๆกับเขาเป็นบ้าง ช่วยคุ้มครองเขายังไงเขามีความสุขลองทำไปบ้างมันฝึกได้ มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเวลาเขาฝึก คนที่มีความแข็งกระด้างเขาก็ใช้คนเหล่านี้ ไปอยู่กับสัตว์ที่เขารักหรือให้ให้สัตว์ที่น่ารักก็ไปอยู่กับเขา เพื่อจะค่อยผ่อนปลนความความแข็งกระด้างความหยาบลงไป เพราะเวลามันมีสัตว์เข้าไปคุกคีอยู่ในชีวิตของเขาในตัวหนึ่งเนี่ยแรกๆเขาอาจจะรำคาญแต่นานไปเมื่อเขาอยู่คนเดียวเขาก็ต้องเห็นมันว่าเพราะมันประจบ มันเข้าหามันแสดงความรักด้วยมันแสดงความใกล้ชิดเป็นมิตรไมตรีด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ไปไปเลี้ยงงูเห่าที่ไหนแล้ว ถึงว่าถึงแม้เธอจะฝึกด้วยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมันก็ยังยากอยู่สำหรับบางคนเพราะว่ารำคาญ หนึ่งเรารำคาญ สองภาระมันเยอะ แต่มันมันมันเป็นเรื่องที่วุ่นวายในชีวิตของเราแทนที่เราจะต้องไม่ต้องไปวุ่นวายอย่างนี้นะ ก็ไม่ยากอะไรเธอก็บวชเลย ตัดสินใจบวชซะอยู่คนเดียวซะนะเราจะได้ไม่ต้องฝึกแบบนี้ไง ลองดูไหมล่ะ เดี๋ยวส่งไปหาไอ้ห้าตัวฝั่งนู้น ดูได้ว่าเธอจะสอบผ่านไหม พอเปิดประตูก็ยัดเธอก็ไปเลยแล้วล็อกประตูเลยนะ แล้วเธอสอบผ่านไหม เนี่ยนะเอาลูกแม่ลูกแม่แล้วลูกแม่เนี่ยเนี่ย มาเลยมอมลูกแม่เอ้ยไอ้มอมก่อนเลยนะแม่เอ้ยลูกมอม มอมลูกแม่เอ้ยมัน
หาประตูไม่เจอ
หาประตูออกไม่เจอ เขามีวิธีลัดเอาไหมล่ะ โบราณเขามีวิธีลัด เขามีคาถาณเมตตา แล้วท่อง ให้คนก็ดีสัตว์ก็ดีให้จิตใจอ่อนโยนเมตตาต่อเราอย่างนั้น แต่คาถามันจะใช้ไม่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยหากเราไม่ไม่ได้แสดงความเมตตาจริงๆมัวแต่พึ่งคาถา เพราะคาถาไม่ได้หมายความว่ามันเกิดจากอานิสงส์แต่มันจะมันมันเกิดจากอานุภาพ แต่ถ้าเป็นอานิสงส์แล้วก็เธอต้องเป็นคนที่มีเมตตาเขาเขาจึงเมตตาเธอตอบ เวลาจะไปหาไอ้ห้าตัวเธอก็หิ้วไก่ไปตัวหนึ่ง เอาเราต้องเมตตาเขาก่อนสิแล้วเราไม่เมตตาเขาก่อนเขาจะไม่เมตตาอะไรกับเราใช่ไหมเราก็หิ้วไก่ไปตัวนึงก่อน แรกๆก็พอยึดแต่เฮ้ยกินปุ๊บกูปิดประตูเลยออกเลย มันกินเรียบร้อยอ่ะวันที่สองเอาไก่อีกตัวว่า วันที่สามก็ไก่อีกตัวว่าทีเนี้ยมันรอเธอตั้งแต่เธอไม่มาเลยแหละ <laughs> รอเธอหน้าประตูทุกวัน เวลานี้เธอต้องมาเธอต้องมา หรือว่าบางคนอาจจะหมดไก่ไก่หมดตลาดก็มันก็ยังไม่สนใจเรา อันนี้ก็เรียกวิธีฝึกนะ อะไรฝึกใจเรา แต่เราไม่ฝึกใจเราแบบนี้มันก็ยาก มันยากที่ว่าหนึ่งเราจะไม่รู้จักอดทนต่อ ความเป็นเป็น สิ่งที่เราไม่ชอบ เราอดทนน้อย เราก็จะมีเมตตากับคนน้อยเพราะเราอดทนกับเขาน้อย ถูกไหมล่ะ สองคือว่าเราไม่เราไม่รัก เราไม่รักอะไรเราไม่รักความความสุขที่ใจเราได้จากความเมตตา เราก็ไม่สามารถให้ความสุขกับคนอื่นเขาได้เพราะรู้ว่าความเมตตาเวลามันมีในใจของเราเนี่ยเรามีความสุข แต่เวลาเราให้คนอื่นเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้ความสุขเหมือนอย่างที่เราให้เขาไป มันต้องอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเราไม่มีสิ่งนี้เราก็ไม่ได้ฝึกเมตตาไม่ได้ฝึกขันติอดทน ไม่ได้ฝึกความตั้งใจของเราที่แน่วแน่ที่จะทำให้ใจของเรามีสิ่งนี้ประคองใจเราไว้ตลอดเวลา พอเธอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆเข้าเธอจะเริ่มที่จะไปมองคนใกล้ๆตัวเรา คนที่อยู่กับเราบ้างใครบ้างนะเราก็เริ่มหยิบยื่นเข้าไปหนักๆเราก็ให้กับคนที่ร่วม ความดีกับเราอย่างพวกเธอเนี่ย เราต่างคนต่างมา ไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติอะไรกันมาก่อนเลยแต่เราก็มาร่วมประกอบความดีด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องอย่างนี้นะบางคนก็เป็นหลานเราบ้างบางคนก็อยู่ในวัยลูกเราบ้างบางคนก็อยู่ในวัยพ่อแม่เราบ้างปู่ย่าตายายบ้างอย่างนี้เป็นต้น เอาเธอก็ฝึกของเธอได้ ฝึกความเมตตาของเธออย่างพ่อสอนว่าให้ยิ้ม คือเมื่อคืนฟังไหมล่ะ เออแต่ว่ายิ้มพ่อใบสอนนั้นยิ้ม เอาเมตตาเจอใครเราก็ยิ้มไว้ อืม ถ้ากลัวยิ้มแล้วเขินๆเธอก็เอาพลาสติกพลาสเตอร์ดึงสองข้างแปะแล้วก็ยึดไว้กับหูเธอเงี้ย ก็เดินยิ้มไปเรื่อย เอาเห็นคนเราก็ยิ้มเห็นสัตว์เราก็ยิ้ม เห็นใครเราก็ยิ้มไป ลองดูกันไหมล่ะ ก็อย่างเดียวเขิน เคอะเขิน ไม่กล้ายิ้มเพราะอะไรพอยิ้มแล้วมันหน้าคอมเมนต์เข้าหา มันไม่ยิ้มด้วยแล้วมันก็ดุเราด้วย แล้วมันถามว่ามึงยิ้มทำไม มึงเยาะเย้ยกูหรือ <laughs> กูทำผิดแค่นี้มึงเยาะเย้ยกูใช่หรือ เล่ากัน สนุกสนุกกันนะจริงๆก็ไม่อะไรแล้วแต่ความ คือครูบาอาจารย์ท่านสอนเรามาแบบนี้มันเป็นการฝึกเบื้องต้น เพราะถ้าเราไม่ฝึกใจของเราในเรื่องความ ระลึกถึงความ รักที่เราได้ ต้องการว่าเราต้องการความรัก แต่เราไม่เคยให้ความรักคนอื่นเขา เวลาเราอยู่กับพ่อแม่เราเราเห็นแต่คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักกับเราแต่เราไม่เคยแสดงความรักของเราให้กับพ่อแม่เรา อย่างนี้ มันก็ต้องฝึกเหมือนกันเธออยู่กับคุณพ่อคุณแม่เธอก็เอาความรักที่คุณพ่อให้เธออย่างไงคุณแม่ให้เธออย่างไงเธอก็ให้คุณพ่อคุณแม่อย่างนั้นเหมือนกัน ต้องฝึกตอบนะเอาแล้วฝึกไป ฝึกไปเราทำไปทำไปบ่อยๆเข้าเราก็จะรู้สึกว่าเราทำใจได้ดีขึ้นในเรื่องของการที่ เห็นความสุขในความเมตตาที่เราเขามีกับเราแล้วเราก็ได้ทำสิ่งนี้ตอบกับเขาไป อันนี้คนในบ้านเราฝึกได้นะเราก็ฝึกได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เรายังอยู่นะเราก็ทำเอา